สวัสดีครับทุกๆคน พบกับช่อง kerberos กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Omg2 super samkok กันอีกเช่นเคยนะครับ นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้จะไม่ได้มาแนะนำขุนพลนะครับ แต่จะมาพูดถึง 10 ข้อควรรู้ในเกมนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปพูดถึงหัวข้อของวันนี้ ผมก็จะขอพาทุกคนมาชมตัวละครของผมสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งดวงจิตจะให้ดูแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะก็ใส่แทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่
คนอื่นว่าข้าเป็นคนเย็นชาและดูลึกลับ เจ้าคิดอย่างไร ข้าเป็นคนดังในเน็ต ท่านอย่าลืมกดถูกใจให้ข้านะ
เรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรื่องของการจัดทีมนะครับ การจัดทีมในเกมนี้ คือจะจัดเป็นก๊กแยกๆกันนะครับ ประกอบไปด้วย วุยก๊ก จกก๊ก งอก๊ก และกองกำลังนะครับ การจัดทีมอาจจะเป็นขุนพลระดับ 16 1 ตัว ระดับ 12 พิเศษ 2 ตัว ระดับ 10 2 ตัวก็ได้ครับ หรือจะเป็นระดับ 16 2 ตัว ระดับ 12 พิเศษ 1 ตัว ระดับ 12 ธรรมดา 1 ตัว และระดับ 10 1 ตัวก็ได้ครับ แต่ที่จะห้ามจริงๆก็คือ การจัดทีมแบบผสมนะครับ การจัดทีมแบบนี้จะทำให้ทีมเราอ่อนแอมาก เพราะพรสวรรค์จะไม่ครบสักตัวนะครับ แต่ถ้าอยากจะเล่นแบบผสมจริงๆ แนะนำให้เป็น 3 ตัวก๊กเดียวกันนะครับ คือโจมตี 2 เพิ่มโกรธ1 และเป็นตัวเพิ่มโกรธอีก 2 ตัวก็ได้ครับ ซึ่งผมก็ได้ทำตัวอย่างการจัดทีมคร่าวๆของทุกก๊กมาด้วยนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นความชอบส่วนตัว ก็ครบหมดแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างการจัดทีม 2. ใช้ทองซื้ออะไรดี ทองเป็นสิ่งมีค่าครับ สิ่งแรกที่จะให้ซื้อก็คือ ซื้อรอบของดันเพิ่มครับ เช่นรอบทดลองลังโจร รอบหอร้อยชั้น รอบดันกิล เป็นต้นนะครับ เพราะจะทำให้เรามีของหรือแต้มไว้ซื้อของมากขึ้น ทำให้ตัวละครของเราเก่งไวขึ้นนะครับ และซื้อขุนพลในตอนที่มีกิจกรรมลดราคานะครับ อย่างสุดท้ายที่จะให้ซื้อครับ ก็คือของสวมใส่ระดับ 19 นะครับ 3 คือ ห้ามใช้ทองตรงไหนบ้างครับ อย่างแรกที่ห้ามเลยนะครับ คือการสุ่มครับ ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มตัวหรือสุ่มอาวุธเทพ เพราะเป็นการเอาทองไปละลายแบบไม่คุ้มสุดๆเลยครับ ถ้าอยากได้ขุนพลจริงๆ ให้รอกิจกรรมลดแทนนะครับ อีกอย่างที่ห้ามคือการสลับตัวแดงไปมาครับ คือถ้าไม่คิดจะเล่นตัวนั้นนานๆ แนะนำว่าอย่าทำครับ เพราะนอกจากจะเสียค่าสลับตัวถึง 2,000 แล้ว ยังมีค่าสลับของเพิ่มมาอีกนะครับ สุดท้ายคือการย้ายก๊กบ่อยๆครับ จะคล้ายๆกับหัวข้อที่แล้วเลยครับ ค่าเปลี่ยนอาจจะถูกลง แต่อย่าลืมว่าบางตัวที่ย้ายไป อาจจะไม่ใช่ตัวที่เข้ากับทีมของเรานะครับ อาจจะต้องเสียค่าสลับตัวสลับของอีกครับ 4 คือเรื่องของการอัดของนะครับ จากที่ผมพาชมตัวละครในช่วงต้นคลิปนะครับ จะเห็นได้ว่าผมจะอัดของหนักๆแค่ตัวเดียวนะครับ ข้อดีคือในการดันด่านหรือ PVP ครับ จะมีโอกาสชนะมากกว่าการอัดของกระจายนะครับ แต่ข้อเสียก็คือพลังลบอาจจะขึ้นช้าหน่อย ข้อ 5 ครับ สืบเนื่องมาจากข้อที่แล้วนะครับ คือการเก็บ 3 ดาวในด่านผจญภัย เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อบางคนยังไม่รู้ ถ้าการอัดของตัวเดียวแล้วจะเก็บ 3 ดาวยังไง คำตอบก็คือ เวลาที่เราจะเก็บ 3 ดาวครับ เราจะถอดตัวละครออกให้เหลือ 3 ตัวครับ ถ้าในด่านไม่ใช่ตัวล้วงหลังยังไงก็เก็บได้สบายครับ
ขัดขวางไม่ได้ สายฟ้าสวรรค์ม่วง
6 คือเรื่องของดวงจิตนะครับ หลายๆคนยังสับสนกันอยู่ว่าจะใช้อะไรดี คือดวงจิตสืบต่อชีวิตครับ และดวงจิตรักษาคืนชีวิต ดวงจิตสืบต่อชีวิตคือจะทำให้พวกตัวดูดเลือดดูดเลือดได้แรงขึ้นครับ และก็ถูกรักษามากขึ้น ซึ่งไม่มีผลกับการรักษาเพื่อนร่วมทีมนะครับ ส่วนดวงจิตรักษาคืนชีวิตคือจะใช้กับตัวที่ฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ คือจะทำให้การรักษานั้นแรงขึ้น แต่ไม่มีผลกับการดูดเลือดนะครับ ข้อที่ 7 คือสัตว์เลี้ยงครับ จริงอยู่ครับที่สัตว์เลี้ยงระดับ 18 เช่นมังกรทองจะให้ status สูง แต่ช่วงต้นเกมยังหาเศษค่อนข้างยากครับ เลยจะแนะนำเป็นพวกหมีบ้าเกาะทอง หรือม้าดำแทนก่อนครับ เพราะเศษหาง่ายกว่าครับ ทำให้อัพได้ไกลกว่า ถ้ามังกรสามารถอัพได้หลายดาวแล้วจะเปลี่ยนมาใช้ทีหลังก็ไม่เสียหายครับ เพราะสามารถเอาไปอัพในหน้านี้ได้ ข้อ 8 คือเรื่องสัตว์เทพครับ ถึงส่วนตัวจะเชียร์ให้ใช้แพะ แต่เศษก็หาได้ยาก และกว่าจะทำ3ดาวได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยครับ จะแนะนำเป็นกวาง9สีแทนก่อนครับ เพราะเศษค่อนข้างหาง่ายครับ และมีความสามารถในการฟื้นฟูเลือดด้วยครับ ทำให้ตัวละครสามารถยืนได้นานขึ้น ซึ่งกว่าที่ผมจะทำแพะ3ดาวได้ ก็ใช้เวลาประมาณ300วันเลยครับ ข้อที่ 9 คือการหาอุปกรณ์ระดับ 19 ครับ หรือจะเรียกว่าอุปกรณ์เรืองแสงก็ได้ ถ้าสามารถหามาใช้ได้ครบเซตตั้งแต่ช่วงต้นเกมจะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นมากเลยครับ เพราะ status เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยครับ เราสามารถหาได้จากการเปิดกล่อง หรือจะเอาทองไปซื้อก็ได้ครับ ตอนกิจกรรมมา แนะนำว่าเอาแค่เซตเดียวก็พอก่อนครับ ส่วนเรื่องราคา ราคาต่อชิ้นจะประมาณ 25,000 ทองนะครับ เราจะแบ่งเป็น 3 วัน 2 วันแรกจะทำแต้มวันละ 650 ส่วนวันที่ 3 เราจะใช้ทองให้ได้แต้ม 700 นะครับ จะรวมได้ 2,000 แต้มพอดี ยังไงก็ดูเรื่องการแข่งขันด้วยนะครับ ถ้าช่วงไหนมีคนต้องการเยอะ เศษอาวุธที่เราจะได้อาจจะไม่พอนะครับ เพราะอันดับเราตกลงไป ส่วนข้อสุดท้าย คือการวางแผนเผื่ออนาคตครับ หรือจะเรียกว่าซื้อของดองไว้ก็ได้ ตัวอย่างเช่น เราต้องการจะเปลี่ยนตัวแบกเป็นตัวละครที่ระดับสูงกว่า ก็ต้องมาดูครับว่าเราขาดอะไรบ้าง ของสวมใส่ก็เช่นเดียวกันครับ พอถึงจุดที่เราอัพได้ เราจะไม่ค่อยมีปัญหาครับ ถ้าหากมีโอกาสผมจะทำตารางมาให้ดูนะครับ ว่าแต่ละอย่างใช้อะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 ข้อควรรู้ จริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ และก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้ หากมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาด หรือไม่เข้าใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามหรือแนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ